สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง คารินเหมือนเดิมนะครับผม วัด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  วันนี้มาเล่นเกม เดิมเซนซึ ดับก็อดเดมอนเซนิสึนะครับ เป็นเกมดับเก้าศูนย์นะครับให้เรากดเข้าไปที่ตั้งค่านะกด เอส ดี นะครับแล้วก็กดกากบาทแล้วก็ เออ ที่หน้าจอของโทรศัพท์เนี่ย มันจะขึ้นอยู่ภาษาอังกฤษแล้วก็กดเลย ตอนแรกนี่พูดแบบนี้นะ บางเครื่องมันก็เล่นไม่ได้นะแค่รีวิวเกมนี้เฉยๆมันจะมีนกพูดออกมาแบบนี้นะแล้วก็มันจะขึ้นลูกศรแบบนี้นะเห็นไหมสีเหลืองอะไรเนี่ย ให้เราวิ่งตามนะอย่าหา ถ้าเราวิ่งตามไปเรื่อยๆนะ มันจะมีอสูรนะ เราจะวัฒนากระบวนท่านี้ได้ มันเป็นคำพูดด้วยนะเดี๋ยวผมจะแปลความมันพูดยังไงนะตอนตอนนี้ โอเคไปกันเลย ผม เมื่อกี้ผมตัดภาพมาที่ลูกอสูรแล้วครับ นี่ครับอสูรอยู่นี่เอง ไม่รู้ถูกไหมเนี่ย มันจะฟันถูกไหมเนี่ย
雷の呼吸
สายอสูร
一の型
กระบวนท่าที่หนึ่ง
霹靂一閃。
สายฟ้าฟาดต่อเนื่อง โอ้โหไม่ถูกเลยครับเอ้ย ฟัน กดที่รูปมือขาวเพื่อฟัน เพื่อใช้ก้าวตายให้มันขึ้นสีแดงก่อนที่จุด แสดงว่าเราอยู่ใกล้พอที่จะต้องถูกแดง กดตัวดีเพื่อม้วนตัวแบบนี้ วืบวืบวืบ วืบ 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 วืบวืบ วืบ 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 กดที่มันเป็นลูกอักษรลูกศรขึ้น ใครทักมาวะ โอเค แป๊บนึง
雷の呼吸一の型霹靂一閃。
ตายสอง แป๊บนึงนะครับไปคลายก่อน แม่สั่ง เดี๋ยวไปเข้าแม่ก็โดนด่าเดี๋ยวผมก็โดนด่า นะครับ โอเคนะครับไป ได้โหงตายห่าแบบนี้นะครับไปไหนไม่ได้ ให้เรากดตรงนี้ออกกดออกนะ เริ่มเก็บใหม่เหมือนเดิมนะ นะครับ จบคลิปนี้ก่อนแล้วกัน